สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนนี่ยายอ้อยมาเห็นต้นนี้ยัง เป็นอันนี้ค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเคยเห็นบ่ค่ะ นี่ นี่เด้อค่ะเพื่อนเป็นใบแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นลูก เป็นลูกลูกกลมๆจับได้บ่เป็นน้ำน้ำค่ะเพื่อนเพื่อนได้ล่ะเด็ดซองเด็ดเด็ดออกอย่าอ้อยบ่เห็นค่ะ <laughs> เนียมบ่ค่อยเนียมบ่เห็นหน้ากล้องค่ะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นแบบเนี้ย เพื่อนๆเขาจักว่า ต้นนี้ยังบอกอย่าอ้อยได้เด้อค่ะนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่เด้อค่ะเพื่อนๆใบเป็นแบบนี้จ้ะแต่ว่าอย่าอ้อยบ่รู้จักซื้อเด้อ อย่าอ้อยเห็นแป๊กๆดีจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ดอกแกแล้วข้างในก็จะเป็น ปุยๆนุ่มๆไข่นุ่นนะคะนี่ เออ อืมนี่ค่ะ ถ้ามันแก่แล้วก็มันจะแตกแล้วข้างในมันจะเป็นคล้ายๆนุ่นนุ่มๆค่ะเพื่อนๆนี่ มีตอนเข้าบหันแก ผิวแบบนะคะเพื่อน นะ นี่ เดี๋ยวอ้อยหาไปเบิ่งอีก อืม แป๊กแล้วค่ะเพื่อนๆ แปลกๆค่ะดอกไม้แปลกๆนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นแล้วจ้ะ บ๊ายบาย นี่อีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อน เสียงรถจะเสียงรถดังเด้อ เอออันนี้มี <laughs> ต้นนี้มีซอกอ่ะจ้ะ อ๋อเดี๋ยวไอ้บ่รู้ว่าเป็นดอกไม้หรือเป็นยังเด้อค่ะเพื่อน แป๊กๆเนาะค่ะเนาะ จ้าวันนี้ละจ้าเพื่อนๆ สวัสดีนะคะอย่าอ้อยเฮ็ดอันต้นไม้แป๊กๆค่ะ นี่ข้างในเวลามันแก่แล้วแตกออกมันจะเป็นคือปุ๋ยนุ่นค่ะ ปุ๋ยบักงิ้วปุ๋ยนุ่นค่ะเพื่อนๆ